ใช้แพลตฟอร์ม IQ Option อย่างไร หน้าต่างห้องเทรดหลักจะแสดงกราฟของสินทรัพย์ ด้านล่างกราฟคุณจะเห็นแผงควบคุมช่วงเวลา คุณสามารถดูการเปลี่ยนแปลงของราคาสินทรัพย์ ที่เลือกสำหรับช่วงเวลาที่เลือก คุณสามารถขยายกราฟเข้าหรือออก ตลอดจนการเน้นที่ราคาปัจจุบัน หากต้องการเลือกสินทรัพย์หรือตราสารการเทรด ให้คลิกตราสารการเทรดที่มุมซ้ายบนของกราฟ หรือเพิ่มสินทรัพย์ใหม่โดยการคลิกไอคอนบวกบนแผงควบคุมด้านบน แผงทางขวามือสำหรับจำนวนเงินลงทุนของคุณโดยการคลิกจำนวนเงิน ด้านล่างคุณจะเห็นปุ่ม Leverage ซึ่งสามารถใช้ได้สำหรับหุ้น Forex เงินดิจิตอล สินค้าโภคภัณฑ์ และ ETF Leverage จะใช้เพื่อยืมเงินเพิ่มเติมจากโบรกเกอร์ ด้านล่างจะมีปุ่มสีเขียวและสีแดงตามทิศทางราคาของสินทรัพย์ ทางซ้ายมือของกราฟคือเมนูการวิเคราะห์ทางเทคนิค ประกอบด้วย 4 ส่วนได้แก่ ประเภทของกราฟ ช่วงเวลา เครื่องมือกราฟิก และตัวชี้วัด การคลิกไอคอนประเภทของกราฟ จะสามารถเลือกประเภทของกราฟได้ การคลิกไอคอนเครื่องมือกราฟิก จะสามารถเลือกเครื่องมือเพิ่มเติมสำหรับการวาด และการสร้างองค์ประกอบการวิเคราะห์เชิงเทคนิค เช่นแนวโน้ม เส้นแนวรับ และเส้นแนวต้าน การคลิกไอคอนตัวชี้วัด จะสามารถกำหนดและใช้ตัวชี้วัดทางเทคนิคต่างๆ ซึ่งช่วยให้คุณวิเคราะห์ตลาดได้ ที่นี่คุณสามารถปรับแต่งวิดเจ็ตต่างๆ เพื่อทำให้การเทรดของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น แผงทางซ้ายของหน้าต่างกราฟประกอบด้วยหลายส่วน พอร์ตทั้งหมดแสดงตำแหน่งที่เปิดและตำแหน่งล่วงหน้าของคุณทั้งหมด คุณสามารถเรียงตำแหน่งตามประเภทของตราสาร และดูข้อมูลสถิติเกี่ยวกับตำแหน่งที่เปิดอยู่ทั้งหมดของคุณ ในประวัติการเทรด คุณสามารถติดตามดีลทั้งหมดที่คุณทำ ดูว่าคุณลงทุนไปเท่าไหร่ และผลลัพธ์เป็นอย่างไร สนทนาและช่วยเหลือคือช่องทางการสื่อสารของคุณกับนักเทรดคนอื่น และทีมงานช่วยเหลือของเราที่บริการทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนกระดานผู้นำจะแสดงรายชื่อของนักเทรดที่ทำกำไรได้มากที่สุดในบัญชีเทรดจริง ตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ส่วนการวิเคราะห์ตลาดจะมีข่าวเกี่ยวกับบริษัทที่หุ้นมีอยู่บนแพลตฟอร์มของเรา ตลอดจนปฏิทินต่างๆ วิดีโอฝึกสอนคือส่วนที่คุณสามารถค้นหาสื่อวิดีโอทั้งหมดของเรา เช่นวิดีโอการเรียนรู้ ข่าว บทวิจารณ์ และอื่น ๆ หากคุณต้องการความช่วยเหลือโปรดไปที่ส่วนช่วยเหลือ และค้นหาคำตอบจากคำถามที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เกี่ยวกับแพลตฟอร์มของเราหรือการเทรด หรือสอบถามกับเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือ หากคุณไม่พบคำตอบที่ต้องการ ที่มุมขวาบนซึ่งติดกับปุ่มฝากเงิน คุณสามารถสลับระหว่างบัญชีฝึกฝนและบัญชีจริง ยอดเงินในบัญชีฝึกฝนของคุณจะไม่จำกัด คุณสามารถเติมเงินได้ฟรีทุกครั้งที่ยอดเงินเหลือต่ำกว่า 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ หากต้องการฝากเงินให้คลิกปุ่มฝากเงิน ระบบจะนำคุณไปที่หน้าต่างฝากเงิน คำแนะนำโดยละเอียดเกี่ยวกับวิธีการฝากเงิน สามารถดูได้จากวิดีโอวิธีฝากเงินทำอย่างไร ขอให้มีประสบการณ์การเทรดที่ยอดเยี่ยม